สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอแต๊ดเน็ตฟรีวันนี้ตอแต๊ดก็จะพาทุกคนมาอยู่กับเว็บขุด TRX นะครับ วันนี้ก็เว็บไซต์มาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ตอแต๊ดด้วยนะครับ ก็โอเคครับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็สำหรับขุดเหรียญ TRX ฟรีนะครับ ก็นี่เลยนะครับ สามารถจอยในกลุ่ม Telegram ได้นะครับผม ในกลุ่มนี้นะครับ ก็ลองไปกดสมัครดูได้ตามที่ตอแต๊ดบอกท่านผู้ชมไป ก็โอเคเนาะ ฝากด้วยนะครับ ผม ก็มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็โอเค อย่างแรกเลยเราฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เราไม่ควรมีเงินติดค้างอยู่ในซิมนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนไป ก็โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ฝากด้วยจริงๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ มีอะไรอยากจะสอบถามผมนะครับ ก็สอบถามได้ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่ม Telegram ตรงนี้ก็เป็นแรงขุดของเรานะครับ10 GHz นะครับผมนี่ อันนี้ก็กำลังขุดอยู่ ตรงนี้เป็นการเติมเงิน ตอนนั้นไม่แนะนำให้เราเติมเงินหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ผมบอกก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับ การถอนที่ผมเคยถอนไปแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อน นี่ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ กดยืนยันตัวตนได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับผม ใช้งานได้จริงนะครับผม ก็โอเคเนาะ อย่างที่ตอนนั้นบอกทุกคนไปเลย นะครับผม ก็ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็รอติดตามรับชมได้นะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับผม
เชื่อว่าหลายคนน่าจะยัง
นี่นะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ ก็ชิวๆนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ ชิวๆนะครับผม โอเคเนาะ และเจอกันใหม่นะครับ
รู้จักคำว่า